สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนครับวันนี้ช่องต้อคนแดนไกลนะครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาชมการตีสติมนะครับหรือว่าการเขย่าสติมนะครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับเชิญพ่อแม่พี่น้องรับชมได้ครับผม นี่นะครับ สติมนะครับดกๆเลยนะครับ ผมเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องไปรับชมการเขย่าสติมนะครับ ครับผมเป็นผลงานที่ได้ของวันนี้นะครับ ผม นี่ก็ตีสตรีมนะครับครึ่งวันนะครับ ได้จำนวนสี่บล็อกนะครับผมผลงานของเราครับผม
บล็อกละห้าร้อยพี่ก็ว่าไปตัว
บล็อกละห้าร้อยสิบครับ
ก็ เก็บไปแล้วนี่นายจ้างอยู่นี่ครับผม